รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
It's Mister three oh five checking in for the remix. You know they had that seventy-five Street Brazil. Well, this here's gonna be called Calle Ocho. <laughs> Que hola gata, que hola omega. And this how we gonna do it. Dale. One, two, three, four. Uno, dos, tres. I know you want me. You know I want ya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 . One, two, three, four. Uno, dos, tres. Ella quiere su rumba. Rumba. Ella quiere su rumba. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. One, two, three, four, uno, dos, tres. Stick to the track, on my way to the top. A pit got it locked from goose to the locks. R I P a big in Parker that he's not, but damn he's hot. Label flop, but pit won't stop. Got caught in the cockpit playing with pits. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. Enjoy me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you.
เย้ เซ็กซี่มากสาวในฝันของผมอ้าวสวัสดีกันก่อนดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ลับลวง
ลับลวงหลอกมาแล้วครับวาไรตี้เซ็กซี่เกมโชว์ที่ทำให้คุณเนี่ยฟินยิ่งกว่าเดิม กับผมแอนดี้เขมมุกและ แก๊งสาวน่าจิ้นสาวในฝันของทุกทุกคน
แต่นอกจากจะสาวในฝันอย่างพวกเราแล้วนะคะ พวกเราก็ยังมีหนุ่มในฝันอีกนะคะ คนแรกนี่นะคะ หนุ่มนี่นะคะ กล้ามโตหุ่นฟิต มีหนวดแบบทรงเสน่ห์อะค่ะทำให้แบบพวกเรานี่หวั่นไหวได้เลยใช่
อย่างนั้น
ช้าก่อนค่ะช้าก่อน หนุ่มคนที่สองคนที่สองของออมเนี่ยไม่แพ้กัน เป็นหนุ่มคมเข้ม หล่อไทยๆ เข้มมากเข้มไปถึงสีผิวเลยค่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกันค่ะพี่ออมกับพี่ยีน เพราะว่าตอนนี้พี่ๆเขาว่ารอเราอยู่ข้างในแล้ว ตอนนี้เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ กับพี่เอ็กซ์ปิยะและพี่เมฆ วินัย ไกรบุตรค่ะ
Come on! Hey, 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 hey. เอาปรบมือหน่อย
โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่นี่
สวัสดีครับ
นี่ผมเต้นไม่เป็นนะเนี่ย
โอ้โห ออกมา
แต่ผมพยายามมากเลย
เป็นเกียรติของรายการมากๆเลยได้สองหนุ่มหล่อที่
ครับ ฮะ
หล่อแบบหล่อแบบเกาหลี หล่อแบบไทยๆ
โอ้โห
มาคุยกับพี่ชายคนแรกของเราเลยนะครับนั่นก็คือพี่เมฆ วินัย ไกรบุตรครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับพี่ชาย
ก็สบายดีครับแต่ว่าแต่ว่ามีมีความรู้สึกว่าอยู่วงการบันเทิงเนี่ยนะตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบจนถึงจะห้าสิบเนี่ยนะ ยังลำยัง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชีวิตยังลำบากเหมือนเดิม
เดี๋ยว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  เอาลำบากไว้ที่หลังพี่อายุเท่าไหร่นะ
จะห้าสิบแล้วครับ คุณเชื่อไหมว่าผมอยู่วงการมาเนี่ยผมกะว่าสี่สิบกว่าๆเนี่ยเขาน่าจะให้ผมเป็นพ่อยืนเดินไปเดินมา
อ๋อ
ทุกวันนี้ผมต้องถอดเสื้อบู๊อยู่เลย คุณคิดว่าผมลำบากไหมเนี่ย
ผมไม่เชื่อไม่เห็นด้วยสายตาเชื่อไหม ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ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 เอ้ยเอ้ย
ผมคือคือคือจริงๆแล้วผมไม่ใช่คน show off นะ
ไม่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 อันนี้คือเราต้องการ
แต่แต่ผมชินกับมันซะแล้ว
โอ้โห
ผมชินกับการแก้ผ้าเดินในกองถ่ายเพราะฉะนั้นมาในรายการเนี่ยเป็นเรื่องเล็กมากสำหรับผม
โอ้โห นี่คือถือว่าเป็นพระเอกร้อยล้านนะครับ
ครับลำดับ
มาถึงฝั่งพระเอกเกาหลีได้ไหม
ครับ ได้
พระเอกเหรอ หนูจำได้พี่เขาเป็นตัวลายไม่ใช่เหรอ
พระเอก
เกาหล
ร้อยอันนี้ร้อยล้าน
ี
อันนี้
ครับ
จีน
ร้อยล้าน
อันนี้ตัวโกงสามบาท
นะ
โอ้โห
เอาถามคุณเอ็กซ์หน่อยดีกว่าคุณเอ็กซ์ครับช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
ถ่ายละครเหมือนเดิมครับ
กี่เรื่องครับตอนนี้
สองเรื่องครับ
สองเรื่องเดินแบบเหมือนเดิมไหม
อืมตอนนี้ยังไม่มีเวลาฟิตหุ่นครับ
เชื่อไหมครับ
ฮะ
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อเลย ถอดเลยถอดเลยถอดเลยถอด
อ่ะบะหมี่ถอดให้หน่อย บะหมี่มาถอดให้หน่อย
หล่อๆแบบนี้ต้องถอดต้องถอด
บะหมี่ มาแหวกให้หน่อย
ต้องถอดเหรอเอาถก
อ่ะถอด ขอขอเอาทีละนิด
บะหมี่
ทีละนิดทีละนิด
ยังยัง
ยังครับเอาทีละนิดครับ
โอ้ นั่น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 
โอ้
บะหมี่บะหมี่ บะหมี่
แข็งมาก
โอ้ยแค่เริ่มต้นก็โชว์ซิกแพคให้ฟินกันสักขนาดนี้ งั้นอย่ารอช้าไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ รายการลับลวงหลอกจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม เกม คือ Warm Up Game Super Action Game และ Stat Game แต่ละเกมจะมีคะแนนหัวใจให้สะสมตามลำดับ เมื่อเล่นครบทั้ง สาม เกม ผู้เข้าแข่งขันท่านใด มีคะแนนหัวใจสะสมมากกว่า จะเป็นผู้ชนะได้ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตทันที
เข้าใจกติกากันแล้วงั้นเราเข้ามาสู่เกมแรกกันเลยเพราะเกมนี้มีชื่อว่า Warm Up
กติกาเกม Miss Maria Whipping Cream ดาราผู้แข่งขันต้องเลือกแก๊งสาวน่าจิ้นเป็นตัวแทนทีม เพื่อแข่งกันกินวิปครีมให้ได้เร็วที่สุด ในแต่ละรอบ ทีมใดสามารถกินวิปครีมหมดก่อนจะได้รับ หนึ่ง คะแนน และทีมที่สามารถทำได้ สาม คะแนนก่อน จะเป็นทีมที่ชนะ ดาราหัวหน้าทีมจะได้รับคะแนนสะสม หนึ่ง หัวใจ พร้อมสิทธิ์ในการเลือกแก๊งสาวน่าจิ้นร่วมทีมใน Super Action Game
ถึงเวลาเกมแรกครับนี่คือเกม Miss Maria Whipping Cream เอาละครับเกมนี้อย่างที่บอกไปครับว่าจะเป็นเกมที่เราจะให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยทำตามอำเภอใจ อยากให้สาวๆทำท่าไหนแล้วแต่เลย
ครับ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับน้องๆครับ พี่จะไม่ให้น้องๆทำโดยไม่เห็นภาพ พี่เมฆครับ
ครับ
ขอเชิญครับ พี่เมฆเป็นผู้ที่ต้องบอกทำอะไรก็ดูดีดูสวยดู
คุณคุณเคยดูคุณเคยได้ยินฉายาผมว่าลิ้นสว่าง
<laughs> ใช่
รับรอง เนียนกริบ
เรียบ ดูเทคนิคในการที่จะทำให้จานจานนี้สะอาดถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ โอ้โห สุดยอดลิ้นใหญ่มากอ่ะ อีกนิดนึงอะ โอ้โห นี่ครับอยู่นี่ครับ โอ้โหสุดยอดมาก
เฮ้ยนี่กินไปนี่น้ำน้ำหนักขึ้นสองกิโลเลย โอ้
โอ้โหให้น้องๆได้ดูนะฮะเพราะผมคงเรียนไม่ได้ขนาดนี้
โอ้โห
แต่
ครับ
ทั้งสองนั้นจะต้องขึ้นมาแล้วจับจานให้น้องเขาเลียด้วย
อ่าได้ครับ
และเกมแรกเป็นการดวลกันระหว่างน้องนุกและน้องยีน
ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลยครับ
ไป อีกทีอีกที อีกที กินไปเลยกินไปเลยอีกที อีกที
โอ้หมดแล้วหมดแล้วครับผม
โอ้โหคู่แรกนี่หิวขึ้นมาจากไหนครับเนี่ยเลียกันแผลบๆเลยทีเดียวเร็วพอกันแต่น้องยีนก็ทำได้เร็วกว่าครับ
เกลี้ยงเลย
ตกใจไหมฮะ
ทำไมมันเร็วอย่างนั้น
โหตอนนี้นะฮะ
โอ้โห
คุณยีนทำได้ไปหนึ่งคะแนนคุณนุ๊กทำไม่ได้นะครับผม
โอ้ โหระวังเลยครับ
คู่ต่อไปมาลุ้นกันว่าน้องออมหรือปูเป้ใครจะทำได้เร็วกว่ากัน
มาถึงคู่ที่สองนะครับน้องออมน้องปูเป้ครับพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วลุย
ครับ ไป สุดยอด สุดยอด
โอ้
อีกทีไป อีกทีอีกทีนิดนึงนิดนึง เย้
หมดเวลา
น้องออมเนี่ยลิ้นยาวมากครับไปเร็วเลยครับส่วนปูเป้นี่ก็ไปแบบเนิบๆครับคุณเอ็กซ์เนี่ยลุ้นตัวเกร็งเลยฮะ
โอ้โห
แล้วของคุณยังอยู่นะ ของคุณยังไม่หมดนะ โอ้โหโดนตวัดใหญ่เลยตวัดใหญ่
โอ้โหน้องออม
โอ้โหสุดยอด
โอ้โหสุดยอด
ของหวานขนาด
เนาะชอบของหวานชอบของหวาน
ถนัดเลยนะครับ ก็แน่นอนครับฝั่งของพี่เมฆก็ได้ไปครับน้องออมทำได้หนึ่งคะแนน้
เย ขอบคุณครับแหม
และน้องมินหรือลูกกุ้งใครจะได้เร็วกว่ากันมาลุ้นกันครับ
เอาเลยไหม
ครับ
ครับ
เล่นเลยไหม
พร้อมครับ
ขอดูคนเก่งก่อนดีกว่า
ถ้าพร้อมแล้ว หยิบจานขึ้นมาครับ
เตรียมพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วลุย
ไป อีกทีอีกที
โอ้
อีกที
อุ้ย
มันออกข้างหมดเลยอ่ะ
เร็ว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  เร็วอีกที นี่อีกทีไม่หมดไม่หมดเร็วต้องหมดต้องหมดต้องหมดอีกอีก
อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับต้องหมดครับยังเหลืออีกเยอะครับ
อีกอีกอีก
ยังเหลืออีกเยอะนะครับ
นั่นแหละเอ้
โอ้ยังเหลือเยอะ
ย
แต่ไม่ได้ครับยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่ครับ
เฮ้ย อีกที อีกทีอีกทีอีกที โอเค
มินชนะไป
น้องลูกกุ้งนี่ปากเล็กครับไปทีละนิดนะฮะแต่น้องมินนี่ไม่รีรอฟาดซะเรียบเลยครับ
สุดยอดอ่า
โอ้โหน้องมินนะคะผมดูถูกน้องมินไปนิดนึงนะฮะแต่ทำได้ยอดเยี่ยมมากนะฮะทำได้ไปอีกหนึ่งคะแนนเป็นสองคะแนน
แหม
ฝั่งพี่เมฆโอ้โหนำแล้วนะฮะนำแล้วนะครับ
มาดูกันครับว่าน้องเพลงหรือฟาฟี่ใครจะคว้าคะแนนให้กับทีมในเกมนี้ไป
ฮ่านะครับ
นะ
ถามหน่อยแต่ละคนนี่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการ
เออ
แผลบแผลบไหมครับ
แบบบ่อยค่ะ
แผลบบ่อยด้วย
ลูกอมค่ะลูกอม
อ๋อลูกอมอันนั้นอมนะคะอืมแล้วหนูนะคะ
ครับ
ของเพลงชอบทานไอศครีมแท่งค่ะ
เออ อ่า
อุ้ยนะฮะแต่ต้องบอกนะครับว่าถ้าสมมติน้องเพลงชนะ
อ่านะ ครับ
พี่เมฆถือว่าชนะในเกม warm up นี้เลย
ครับ
เอ้าหยิบจานขึ้นมาเลยครับ
ดูดเลยนะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นเลยนะครับ
เอออ่ะ
ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้ว ลุย
มา ไป
ดูดดูด
ไป ไป
โอ้โห
ไป เอ้ยอีกทีไอ้หมดเลยไปปาไปปาไป อีกที
ยังครับยังเหลือเยอะ
อีกที อีกทีอีกทีอีกทีไม่หมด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 ปาดไป
เยอะ ยังไม่ได้ครับยังล่างอยู่ครับ
อีกทีอีกทีอีกที
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่ได้ไม่ได้
อีกทีอีกที
เร็วเร็ว
อีกทีอีกที
เร็วเร็ว
โอเค
ชนะแล้ว
น้องเพลงนี่กินเร็วนะครับเนี่ยส่วนฟาฟี่นี่ก็โอ้โหเลอะถึงจมูกแล้วครับน้องเราต้องมาตัดสินกันล่ะครับ
หยุดนะหยุดก่อนนะหยุดก่อนนะครับ หยุดก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี่ก่อนฮะเอามานี่ก่อน
ผมมั่นใจอ่ะ ผมมั่นใจ
มานี่ก่อนครับมานี่ฮะ
ผมมั่นใจ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับอย่างจะๆนะครับ
อ่ามั่นใจอ่ะ
ทั้งสองเหมือนจะเสร็จพร้อมๆกัน
ครับ
แต่ความสะอาดบนใบหน้า
อย่าปิด อย่าปิด
น่ากลัวจัง แต่ความสะอาดบนจานใบนี้อันนี้คือฝั่งพี่เมฆดูไปไงฮะ
ครับ
ดูไปไงครับ สะอาดไหมครับสะอาดนะเคลียร์นะครับแต่ฝั่งของพี่เอ็กซ์นะครับน้องฟาฟี่นะครับ
เขาสะอาดนะสะอาดนะสะอาดนะแต่นะ อืม มูมาม
ถือว่ายังไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้น้องเพลงชนะไปอีกหนึ่งคะแนนพี่เมฆได้ไปหนึ่งหัวใจ
เอ้
โอ้โห
จบไปแล้วครับกับเกม Warm Up ขอพักให้สาวนาจินไปล้างหน้าล้างตากันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อกับลับลวงหลอกช่วงหน้าครับ
นานนานเร็ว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 อย่าล้มอย่าล้ม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย
อย่าล้ม